สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องมาใส่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมาใส่มีกุ้งสดค่ะ อ่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ
แล้วก็
มากินด้วยกันค่ะ
ครับมีหอยแครงด้วยครับ
มีหอยแครงด้วยค่ะฝั่งนี้
อันนี้เขาบ้านผมเขาเรียกหอยแครงควายครับใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่อะ
น้องมาใส่สาวเขมรเหมือนเดิมนะคะ
เนี่ย
วันนี้
หอยแครงใหญ่เท่าฟันเลย
เงาพี่ เอา ไป
ครับมากินด้วยกันครับ
มากินด้วยกันค่ะมาลุยด้วยกันเลยนะคะ
ครับ ขอเริ่มหอยแครงควายแล้วกันครับ โหตัวแม่งเป็นปลาเอฟเลย
อร่อยค่ะหวาน
มาเด้อใครอยู่แคมป์กำลังเฮ็ดงานครับ
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้สด
มึงครับใหญ่ซ้ำบัส
ขอหน้าหนูเลย
เออบ่ให้กินดอกอันนี้กินเองเอาเอาไปอ่ะ
เหรอ เอาพี่ อืม
อืม อ๋อแซ่บ อ่ะไอ
หวานค่ะหวานมากเลยค่ะ
ไอตัวหันบ่ควายปานใดนะครับอันนี้ควายกว่าอีกครับ
โอ้ยใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยครับ ดูครับ
อันนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเห็นแล้วอยากกินก็เลยซื้อมาลองดู อืม ก็อร่อยดี
เดี๋ยวผมกินเดี๋ยวผมกินควายก่อนครับ <laughs> ยังไม่ทันได้กินควายเยอะ
อืม
โอ้ย ป๊อปอุ้ยโย
อืม
เออใครกำลังอยากกินข้าวมาโลด
อืม อร่อยค่ะอร่อย วันนี้น้องมอไซค์ทำเองนะคะ ลงฝีมือเองเลย
โอ้ฝนหยุดแล้ว ฝนตกแห้ง โอ้น้ำจากตอนนะ บ้าหอยแครงหวานอีหลีวะ มันกุ้งหวานบ่
หวาน
มาเด้อพี่น้องอยู่ห่างไกลบ้านละจากบ้านมาไกลเฮ็ดงาน
อืม
วันหยุดก็ซื้อกินทำไมเอามามา
อร่อย
อืม หวาน กรอบๆเลยว่ะ
อืม
แซ่บอยู่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ อืมบ่เผ็ดปานใด กินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอกครับ แดกเหล้าหลายโพด ไปกิน
หอยแครงค่ะ
เออ
อืม
เนี่ย
หวานค่ะ
อืม มันแทบสิบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับ แซ่บทั้ง โอ้ถ้วยน้ำจิ้มระวังไว้แท้ ตามมีตามเกิดแล้วครับ มุมกล้องโต๊ะก็อยู่ในแคมป์ครับบ่มีหยังครับ ตามนี้แหละ ไปมาเมืองนอกมอไซค์กิน กับช่องของสปายนี่ครับ กดไลค์กดติดตามได้เด้อฝากช่องได้เด้อ ช่องอิสานอินดี้ปาตี้แดกครับ ติดตามมาเด้อ ให้กำลังใจน้องมอไซค์แล้วน้องมอไซค์ที่ขยันเฮ็ดคลิปครับ สาวเขมรครับ กำลังหัดแดก อาหารไทย เขาก็สิกินคือเฮาแหละครับแต่ผมก็บ่ฮู้หรอก ก็ก็พยายามก็กินกินจังซี่แหละครับ อืม แบบ
ไม่อร่อยเลยพี่
กรอบ
อืม
อืม กรอบอ่ะ สดน้ำครับ โอ้ยยุ่งอะไรป่ะลืมจุดยาก็ยุ่งจุดยาก็ยุ่งแป๊บนึงครับ ยุ่งอะไรครับ
อยู่ในแคมป์ยุงอาจจะเยอะหน่อยนะใครยุงเยอะ หนังอย่างเงี้ยหนังไม่ได้เลย
ยุ่งในกรุงเทพอ่ะมันเป็นตะย่านก็ยุ่งอยู่น้ำบาดนอกเขาได้ครับ
กัดขั้น
มันกัดนี่มันขั้นหันยุ่งแล้วมันนอกนอนบ่กลางมุงยังบ่เป็นหยัง
โอ้
โอ้หลายแฮง โอ้ กินไปน้ำตียุ่งไปน้ำหรอปะ มวนกรุบทีบครับกินไปน้ำตียุ่งไปน้ำ
อืม
เอาหัวแก๊สกระป๋องเลยครับ
อร่อย อืม
ไล่ยุ่งครับนี่ครับ กำลังไล่ยุ่งครับ <laughs> โอ้ยุ่งไรอ่ะ
อุ้ยลูกใหญ่มากเลย
โอ้คัน
มาเด้อค่ะหอยแครงใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อร่อย
โอ้ยยุ่งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก น้ำสิท่วมโลกแล้ว อือครับ อืม จะเป็ดมา เอาเลยเอามา อืม อืม โอ้ย แห้งอีหลีครับ เอามาโลด มาครับกินต่อครับ แซ่บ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 น้ำกันครับมาโลด หวาน
อร่อย
กุ้งหวานดีวะ โอ้ย ว่าสิลวกบ่ให้มันสุกแห้งครับแต่มันก็แกะออกพอดีแต่ว่าสิให้มันเป็นเลือดไหม อืม แซ่บ เออความเผ็ดเริ่มมาแล้วเฮียเริ่มออกไป นี่น้องใหม่กับแม่ฝากมาให้ น้องบัวลำพู มาเด้อให้น้องบัวลำพูกินข้าว
อร่อยค่ะ แซ่บ
น้องใหม่ น้องใหม่เพิ่นหนึ่งแบบ ธรรมชาติเลยครับ ผู้เก่าผู้พ่านค่ำน่ะ เพิ่นเก็บมาเพิ่นมาเผาไฟ เพิ่นก็ยัดถุง แซ่บอีหลีมันมันสิบ่มีส้มเปรี้ยว
กุ้งสดค่ะ
หวานปะ ว่ายาวเผ็ดมันสิเผ็ดหรือวะ โอ้ เริ่มสิตาเหลือกแล้ว โอ้ผมสู้เผ็ดบ่ได้เด้อสู้น้องมอไซค์บ่ได้ครับ น้องมอไซค์กินเผ็ดได้ อืม หอยนะครับ หอยมึงหอยน้องมอไซค์ครับ
ไม่
หอยใหญ่แห้ง
ไม่ เป็นหอยแครงสิพี่
แซ่บจนเลียมือ
หวานค่ะหวาน
เอานั่นจะเอาขนมจีนเท่านั้นหน่อยเนี่ยรถแมคโครมารถแมคโครรถแมคโคร
เอาเลยพี่เอาเลย
หลีกทางให้รถแมคโครนะ เอ้ย มาเด้อ นี่ครับรถแมคโครคันเนี่ยมันใหญ่แห้ง ส่วนมันสิเลยแลนมาหัวขนมจีน <laughs> เลยเอาหลายเนี่ย อืม กรุบกรุบเลย ผักกรอบ ผักมีหลายอยู่ครับ แต่มื้อนี้มันยุงมันหลายบ่ขี้คร้าน บ่แม่นสิว่าขี้คร้านก็บ่แม่นดอกครับมันยากแรง อยู่แคมป์น้ำก็บ่ค่อยไหล ยามเลิกงานมาในแคมป์ชีวิตแคมป์น่ะน้ำก็ คนมันใช้น้ำหลาย น้ำล้างน้ำหยังมันบ่ค่อยสะดวกปานใด ตามนี้อะ ผู้เพิ่นกินเผ็ดได้เพิ่นกิน มันสู้บ่ไหวปานใด เป็นหน่อไม้แม่เอามาเนี่ยแซ่บแรง หวาน พี่น้องเคยย่างเข้าตลาดไปซื้อหน่อไม้บ่ ย่างไปตลาดกับน้องมอไซค์คันไปซื้อหน่อไม้มากินอยากกิน กินกินของดองมันสิหึขึ้นจมูกเลย แต่อันนี้หน่อไม้แม่เอามาเนี่ยโอ้แกะถุงออกกินได้เลย หอม รสรสมันจืดๆเคียงหน่อไม้ป่าเคียงหน่อไม้สด แซ่บครับ คันไผสนใจอยากได้ก็ คอมเมนต์มาข้างล่าง แอดเดี๋ยวสิทิ้งไลน์ไว้ให้คันไผอยากได้เป็นของฝากอะอันนี้ครับเดี๋ยวสิส่งไปให้ครับ อุดหนุนแหน่เดี๋ยวน้องมอไซค์สิขายหน่อไม้นำต่อไปนะ สิเล็กเดี๋ยวคลิปต่อไปที่น้องน้องน้องแม่น้องมอไซค์ไปแบกหน่อไม้อยู่ทั้งผู้ไม่ให้มึง หน่อไม้หลายครับอยู่น้ำบ้านก็เก็บตามฤดูครับเอาหลายกรมป่าไม้เพิ่นก็ว่า ปล่อยให้มันเกิดให้เฮามีกินตลอดลูกหลาน หวาน โอ้สู้เผ็ดเลย มักกินเผ็ดอยู่ครับแต่ สู้บ่ค่อยได้ โอ้ เผ็ดหลายก็จักสิหยิบกินหยังมันก็บ่กับข้าวมันก็บ่ได้หลายนะป่ะ มันอยากกินแต่มันก็เผ็ดไหม นี่ครับ หอย มึงหน้าน้องมอไซค์ครับหอยคือหน้าน้องมอไซค์ <laughs> คลิปนี้บ่แม่นหยังดอกครับค่ะเงินเดือนหัวตะออก น้องมอไซค์อยากกิน มันมันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกินหรอกครับ ตื่นเช้าแต่ตีห้าตีสี่เฮ็ดงาน เลิกงานห้าโมงแลงก็ซักผ้าอาบน้ำนอนแทบบ่มีเวลาได้กินจั่งซี้หรอกครับ ถามว่า เฮ็ดงานเงินหลายบ่บ่มีมันก็ คือจั่งว่าครับทั่วไปครับตามเศรษฐกิจโควิด สู้ๆต่อไปครับพี่น้อง ไผกำลังอยู่นี่กำลังเบิ่งคลิปเฮ็ดงาน สู้ๆครับ มึงน้องมอไซค์กินแล้วมีแรงเฮ็ดงานครับ กดติดตามมาเด้อ อย่าลืมเด้อช่อง อินดี้ อิสานอินดี้ปาตี้แดกครับขอโทษขออภัยบ่ผิด เผ็ด โอ้กินเผ็ดกินคือเผ็ดได้จังไดวะ
ถ้ามันมันตรงเผ็ดพี่ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ
อืม
นี่ก็ได้แต่แนวหวานๆที่ยังหอยนี่แล้ว <laughs> แนวหวานๆนี่นะครับ มาโหลดกันไปมากหวานๆเนี่ย อืม อีเลยครับตั้งแต่ ตั้งแต่
อืม อ่ะให้ ถ้าพี่ชอบกินหอยเอาไปเลยค่ะ
อืม
<laughs> โอ้ย
โอ้
ช้อนตกช้อนตก
บ่แม่น นึกว่าหอยมอไซค์บ่แม่นบ่ให้หอยอันนี้บ่โอ้ยเป็นไห้เหรอวะ
บอ เป็นหอยแครง
อืม หอยงายบ่มีบ่หอยงาย อยากกินหอยงายไหม ว้า กุ้ง
เต็มเลยค่ะเต็มเลย
เนี่ยแย่งกันกินแล้วครับบัดนี้ เสือหิวกับเสือหิวกับหิว
เริ่มเผ็ดแล้วค่ะเริ่มเผ็ดแล้วตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว
เสือหิวกับเสือหิว เสือหิวกับหิว
แซ่บค่ะบอกแล้วว่าน้องมอไซค์ทำแซ่บ
เห็นไหม เริ่มบริการแล้ว ยุ่งกับกันครับ อืม อืม แต่กุ้งสดดีเลยครับ ไปตลาดอยากกิน แพงบ่แพงก็ซื้อครับมันโดนยัง เฮ็ดงานมาเนาะครับมัน นี่ก็เป็นคิด คิดซะว่าเป็นกำไรชีวิตหน่อยๆ คันย้อนไปเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วหอยแครงโลละสี่สิบสามสิบ ซุมื้อนี้แตะบ่ได้เลยก็สองร้อยกว่าบาท ยังมาเจอหอยแครงสร้างไว้เนี่ยหอยแครงสร้างไว้เนี่ยน่าจะถึก จักรถหยังเหยียบมันบ่มันบ่ตายมันก็เลยรอดไง มันเป็นเปลือกสองชั้น นี่ครับไผเมืองหวยมันเออ บ่ได้แนะนำเด้อ <laughs> เอาเอาเอาแย่งกัน
อืม ใหญ่จังอ่ะ
แย่งกันรถเอามา
อืม ยายกันหน้าน้องมอใส่แล้วเนี่ย
หอยน่องไงเราบอกหอยน่องอ่ะ อือ
อืม
ป๊อดแมวเนี่ยหอยหอยคักๆครับ
อุ้ยเลือดไหล
แซ่บ หวานนะหอย
<laughs> หวานค่ะ
ถาดเนี่ยผมกินมา สูบ่ไหวนั่นน่ะ ผมจิ้มแต่ถ้วยน้อยมันบ่ค่อยเผ็ดปานใด ถ้วยนี้สู้ยากแฮง จะมักหน่อไม้นี่แหละหน่อไม้กับหวาน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้องมอไซค์หน่อยเด้อครับช่องใหม่ครับ ว้า ไปได้ปะ ขี้หมูกโป่งหรอบ้านนะ โอ้ อืม
เผ็ดแล้วค่ะเริ่มเผ็ดแล้ว
สู่ตายครับ มึงไปน้ำกันอิ่มไปน้ำมันหรอครับ กุ้ง ยังเต็มถาดอยู่ครับ แซ่บเนี่ยมันสิมาตายหมกบองเพชรเนี่ย ไปเนี่ย เพชร แม่มันเนี่ยมาพี่น้องเออ ว่าสิกินให้พี่น้องแซ่บมึงว่า สิหายใส่ละบันเนี่ยมึง
พอดีพี่เขากินเผ็ดไม่ค่อยเก่งค่ะ สู้น้องมอใส่ไม่ได้ น้องมอใส่ชอบกินเผ็ดมากกว่า น้องมอใส่อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ <laughs> เพราะน้องมอใส่เป็นสาวเขมรค่ะ
ฟังมันโหลดมันเว้าบ่ชัดหรอก มันเว้าแจ๊ะๆด้วย หอยมันก็สัตว์ อืม โอ้ย